สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็วันที่ 21 ครับ นี่เห็นบ่ นี่อัดน้ำแข็งใส่กรอก เป็นหยังผมคือใช้ไม้ไผ่ครับ เพราะว่าไม้ไผ่มันสะอาดดีครับ เนี่ยคือตีครับ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งก้อนบดครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ถ้าเฮาทุบ เห็นบ่ ถ้าเฮาทุบนี่ มันสิละเอียด แล้วก็เดี๋ยวมันจับโตเป็นก้อนของมันเองครับ ทุบครับ เห็นบ่ครับ เราต้องใส่หยัง กำปั้นบ่ มันบ่แข็งมันนะครับ ไม้หรือว่าสากกะเบือครับ สิอัดน้ำแข็งครับ ได้บ่ครับนี่ นี่ครับ นี่เทคนิคที่ผมมัน บ่ มันจับก้อนเนี่ย ถ้าเฮาสิแช่ เอาไว้จัก 5-6 มื้อครับ ต้องเอาเกลือโรยครับ แต่ผมบ่ได้เกลือโรยครับ เกลือโรยเป็นหยัง ถ้าเกลือโรยครับ ภาษาบ้านผมนี่ ถ้าเกลือโรยแม่นบ่ มันจับก้อนนี่ครับ ถ้าเกลือโรยแม่นบ่ ความเค็มมันสิมีแล้ว มันสิจับก้อน มันสิทนครับ นี่ผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ยัง มื้อนี้เฒ่าแก่ผมสิกลับบ้านครับ หยุดหลายมื้อครับ อย่างผมคือมาเฮ็ดอันคลิปวิดีโอนี้ครับ เพราะผมสิบอกให้หลายคนครับ ได้ฮู้ว่าครับ ต้องเอานี่ครับ นี่คือการอัดครับ อัด เห็นบ่ครับ ไส้กรอกตัวนี้ไหม นี่ ถืกอัดแล้วครับ ความเย็นน่ะ อาจจะดีกว่าตู้เย็นครับ แต่ถ้าตู้เย็นปรับอุณหภูมิได้แบบได้แข็งเหมือนกันครับ แต่อันนี้เนี่ย มันอาจจะได้ครึ่งหนึ่งของตู้เย็นครับ นี่ เห็นบ่ ไส้กรอกของผม อย่างผมฟาดครับ มันกระเด็นนะครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคครับ นี่คุณบ่ค้อนฟาดครับ ฟาดที่บ่ กระเด็น แต่เฮาสั่ว คือเฮาฮู้ที่อัดครับ เฮาก็เอานี่ไว้นี่ครับ แล้วเฮาก็ ถ้าใส่เกียร์นี่บ่ได้เลยครับเด้อ ได้ปานใดอะ อยู่ได้ประมาณ 4 มื้อครับ ถ้าเป็นถังของผมเด้ครับ น้ำแข็งสิ ถ้า 2 มื้อนี่ น้ำแข็งสิลดลงครึ่งนี้ครับ อันนี้ผมซื้อมา นี่แหละครับ ขายแบบไอติมบ่ได้ครับ นี่ ขอบคุณครับที่ติดตามผมครับ ขอให้ผมมีความสุขครับ ชาลี ช่างซ่อมนะครับ นี่ครับ นี่คือความจริงครับ ผมบ่ได้ไปดูดคลิปผู้อื่นครับ